เครื่องช่วยฟัง Digibionic ได้ยินชัดมาก <laughs> นี่คุณตามผมมาทำไม เพราะว่าให้บริการครอบคลุมกรุงเทพและปริมณฑล Digibionic ทดสอบการได้ยินฟรี รับประกัน 1 ปี บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน ซ่อมบำรุงทุก 2 เดือน ที่สาขาใกล้บ้านคุณ เครื่องช่วยฟังMimitakaraเพื่อการได้ยินที่ดีขึ้น Digibionic สายบริการส่วนกลางทุกพื้นที่ทั่วไทย Call Center 02-1150568 เสียงของทะเล งดงามมาก ไม่อยากจะเชื่อ